ลูกชายบ่ขึ้นโกง น้ำตา ตกน้ำตาหงอยู่กระท่อมริมดงน้ำตาหงมันไหลบา เท่าพญายพันโทมะเอ้ยเจ้าอย่าฆ่าตั้งแต่ให้ออกมาเว้าเบิ่งก่อนนาพันนานาจึงลูกน้อยโยมค่อยถ่าละฟังตัวพญาย
มี เสียงหวนนวลฟ้า อากาศเปลี่ยนเจ้าเหมัน ตกวันจันทร์ปีจอบหอกคนี้น้องวันทอง องค์บรมครูเจ้า ขันสอนแถวเยใจพอย คือจังฝนหาน้อยหน่อยหน่อยหน่อยสิลงล่างขี้ฝุ่นไฟ พอละเอ้ย84,000พระขันเพิ่นกล่าวไว้ญาติโยมใจสิเลี้ยงจบ ญาติโยม สิเลี้ยงครบนอกจากองค์พุทโธ ซอย ไผผู้ปัญญาหน่อย บ่เห็นห้อยพระเจ้ากล่าว แม่นดงเอ้ยแม่เอ้ยผู้ใดมันผู้นั้นข่าวผู้ใดเท้าผู้นั้นพอไผขี้ขานสิติดแหวกันยักเขา แม่สงเอ้ยแม่จักเอ้ยทางเสียนเก่าเก่าพวกพวกเจ้าอย่าสะกวดขนามปลูก ระวังเด้อ ระวังเด้อ อย่าไปเที่ยวทางหกขนูเสือมันหาย เทศมาหลายจนคอแห้ง กระทิงแดงกระบอกโพ วิรัตเอ้ยทางนี้โพกระบอกหอยเอ็มร้อยกระบอกมีกาแฟไข่กระบอกมา ประเดิมเอ้ยสำรวยเอ้ย มะลิวัน อ้าวบุญล้อมเอ้ยขันไปเทศบ้านอื่นขั้นเบาโดนปานนี้ได้เก็บขวดแล้วเด้ออ้าว มาบ้านดูขีดทีอุ๊ยมันบ่มีพนะพญวิรัตว่า อ้าวน้อแม่ขันพวกเจ้าบ่ให้ตุกไข่กะสิบ่หนี ตายเป็นผีกะสินำไปหลอก ออกจากบ้านกะสิวานดินโปก โจกมาเดกะโจกมาสลัดเดโจกสลัดเดกะโจกมาสลัดเดโจกมาแล้วก็เอาไว้กระดังกระเดิมล่างก็บริกินพญวิรัต มันเบิดพนาไม่มี โอ้ยเอาลูกไส้ก็ไปฝากไว้กับเศรษฐี ในตลาดชุมพลบุรี ไม่เลื่อน อยู่ตมากะเมียก็เลยมาตายก็เลยเป็นพ่อใหม่ก็จะพญวิรัต เฮ้าเป็นเซี่ยวกันเนาะเท่าเนาะเมียก็ตายแม่เงี้ยเหมือมก็ตายเมียก็สุสนีก็ตายบัดเป็นลำพัน เกี่ยวกับเมีย เบิ่งกันนะเพิ่งจิตหอดลูกก็บ่เห็นมายามพอจักเมียเลวตากระไดจักว่าอยู่จังใดกินจังใด นี่
เป็นตาฟังบ่ล่ะ เป็นตาฟังบ่ ม่วนบ่
พูดถึงความเหงาเศร้า คือ ไฟเผาตอกมาคา เหนียว พันธุมะผู้บิดามีแต่โอยนอแล้วกะโอยโอยแล้วกะพองโอย เหนียว โดยนอบ่คิดว่าสิพบพอ ว่าสิเกิดขวัญกระเจิง เคย มีสุขอยู่เลิง ระหว่างผัว เมียเขา ทุกใจ มีเมียเบา ปรึกษาความกับพ่อ สวง พอละเอ้ย เดี๋ยวนี้เหมือนหนทางโหลดบอกมีปองแก่ อ้าวปองแก่ถ้าเหลือไว้แต่ถนน
ถ้าเราแจงไม่เราแจงสินะ
พอ วีระเอ้ย
เราแจงไม่
เมีย
ไม่มาถึงตู้แจงไม่
ทั้งค นมาตายทิ้ง
ก็ได้หอนตัวไม่ตู้นั่นน่ะ เตี้ยเราแจงไม่พี่ไหม
นางลังแหลนปั่นว่าตัง
โอ้
ทุกข์ย้อนเป็นน้อพอห่าง ยังสิได้ ดอกไม้เมีย
ยังแต่ย่านดอกแทรกขาดอยู่
ทุกข์เอาเหลือ นอเป็นพ่อไม้ เมียมาตายเอ้ย บ่ได้ ไม้ พ่อวิลัดเอ้ยพ่อป่านฝ่ายน้ำล้น สนมอันกันจอก เป็น ยม นะ ยินเสียงฟ้าห้องเป็น ฝนเลงวัสการใจก็บานเงาหอย โหลดเศร้าลง อยู่คือ บาง สืบว่าตายนอหินทมนา กลายเป็นผี
งานหลายข้อแหบไปละ
หนี
ข้อแหบไป
นอเป็นเพิ
เสียงข้อ่
น แม่นสิเอื่นแล้วก็เอิ้นและเอิ้นได้กะท้อเอิ้น ลิตุนพ่อใหญ่หลักนี่แม่ใหญ่มึงมาไปนี่จาก
เนี่ย
สิอยู่กับไผผู้บาทนี่
กาแฟหอน
มาแม่มาซอยพ่อใหม่เด้อติดต่อแม่ใหม่จะคนเนี่ย
กาแฟหอน
อันนี้ของหลานเลยนะไป
จะแก้วนี่ ให้เพิ่นให้พระครูนำ เราส่งให้พระครูนำ
โอ้ยนี่ล่ะเนาะเพิ่นว่า เนาะยัน
เอาแก้ว
โอกทักแองมหาภัย
กาแฟห่อนให้พระครูกาแฟห่อน
ไป บ่มี วันกา หลับบ่มี วันลุกขัน ตื่นขึ้นน้องโง่ฝืนนะ โอ้ ว่าหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น นะ ความตายคนเป็นของแท้ แน่นอนเรื่อง พอรักเอ ซื้อว่าลูกซื้อว่าผัวซื้อว่าเมีย ตายไม่เหลือห้ามไม่ได้ บอกไม่ฟังโอ้ยมีสักหัวบ่มีดัง กากเกลือวางบ่มี ทา มาบ่มีเฝ้าบ้านขโมยขึ้นกะลวงบ่เศร้า นะ มีแต่เผาบ่มีหลอกคือมีขอบ่มีลูกผูกแขนของงัวอีมองเลือสิหูกระป๋องหาย เสือ ว่าเป็ด น้อพอมา โอ้ยล้วนเจอทายของความถูกพลัดเอ๋ย